สวัสดีครับทุกท่านผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะมา คุยเรื่องค่าเงินนะครับ พอดีมีคนมาสอบถามผม เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับว่า พี่ชาญ มีตัวไหนที่พอจะเล่นได้บ้าง ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ผมก็ตอบเลยว่าไม่มีตัวไหนน่าสนใจนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งขึ้นไป อย่างที่ผมเคย ไม่รู้เคยบอกในคอร์สหรือว่า ในคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือ ตอนนั้นที่เงินบาทมัน แข็งตัวอย่าง ยู เอส เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า อะไรเนี่ย หรือว่าช่วงนั้นเงิน ฟังอะไรฮะที่มัน ต่ำมาประมาณ ต่ำกว่า สามสี่ห้าศูนย์ อะไรพวกเนี้ย ก็ช่วงนั้นเล่นได้นะครับ แต่วันนี้มันขึ้นมาถึง เงินฟรังก์ในวันนี้ สามสี่เจ็ดห้า ราคามันค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับ แรงไปหน่อยนะครับ ฉะนั้น ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเงินตราต่างประเทศช่วงนี้ ก็ ดูชะลอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ชะลอดูนะครับ ก็ ถ้าไม่เกินวันอังคารอะไรน่าจะรู้ละว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่วันนี้มันเลย เส้นข้อมูลที่ผมทำมาละวันนี้มัน มาถึง ถึงประมาณถ้าฟังนี่ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับแต่ผมว่ามันราคามัน ยูโรมันสามสิบแปดแล้วครับ สามสิบแปดแต่ถ้าใคร กล้า ใครกล้าเนี่ยมันก็ พอจะไปได้นะครับถ้าใครกล้า กล้ามันก็จะมี เขาเรียกว่า มีคนกล้าที่มองเห็นอะไรบางอย่างคือมองเห็นดีมานอะไรสักอย่างแต่สำหรับตัวผม ว่าผมไม่กล้ามันมีตัวเดียวเท่านั้นเองถ้าใครกล้านะครับเนี่ยถ้าคุณดูข้อมูลที่ผมทำเนี่ย มันยังมีตัวเดียวเท่านั้นเองถ้าใครกล้า มันก็จะ พอเล่นได้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ความเสี่ยงแต่ผมจะไม่พูดในคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิด ชี้แนะชี้นำไปเกิดว่า มันไม่เป็นอย่างที่คิด มันก็เกิดผลเสียนะครับเช่น แม้แต่ สกุลเงินรอง วันนี้สกุลเงินรอง ปรับ ขึ้นหมดนะครับไม่เป็นหยวนฮ่องกง สวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์ก ตอนนั้นที่มันอ่อนค่าลงมาน่ะ หลายคนก็ยิ้มแป้นไปนะครับ หลายคนยิ้มแป้นกับสกุลนอร์เวย์ สกุลสวีเดน ยิ้มไปนะครับเดี๋ยวแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วมีเงินหยวนเงินเดียวที่หลายคนไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ถ้าใครเล่นสี่สกุลเงินหลักเนี่ย happy ไปแล้วนะครับ คุณต้องรอจังหวะนะครับ ช่วงนี้มันยังแกว่งอยู่ จับจังหวะให้ดีครับ เหมือนกับที่ผมแบ่งปันคนในคอร์สอ่ะผมบอกว่า ช่วงนี้สกุลเงินรองถ้าคุณดักได้เนี่ย โอกาสพลาดเนี่ย มีน้อยมากเลย ผมให้แปดสิบยี่สิบกันสกุลเงินรองช่วงนี้นะ ถ้าคุณดักได้เนี่ย ยังไงก็มีโอกาสที่จะทำกำไรสำหรับสกุลเหล่านี้นะครับ เพราะว่าอัตราการแกว่งมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แล้วมันอยู่ใน limit ที่ถ้าใครจับข้อมูลเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า มันมีจุดแค่นี้เอง เออ อ๋อ มันอยู่ช่วงนี้มันแกว่งในช่วงนี้เอง คือถ้าคุณไปดักเนี่ย มันดักปลา เออ มันก็โอเคหรอก ผมบอกคนไปว่า เออ ลองซื้อไปดิ แม้แต่เงินนอร์เวย์อ่ะ เอ้า วันนี้ขึ้นมาละ จุดเจ็ดสี่ละ เจ็ดกว่าแล้ว จากที่จุดห้าอะไรพวกนั้น ก็ happy ไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตทุกท่านนะครับ สำหรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ใช้วิจารณญาณดูนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน แต่ถ้าใครใจร้อนมีสกุลเงินเดียวนะครับ ลองดูครับ สวัสดีครับ